ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง พี วาย บี Finland Channel <laughs> อย่าหนี มึงอย่าหนี มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน วันนี้นะครับผมเราได้สั่งชุดจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม สั่งชุดมาให้บักหิวใส่พี่น้องนะครับผมวันนี้น้องหิวจะได้ใส่เสื้อผ้าเป็นครั้งแรกนะครับผม เป็นอะไรกันนั้นนะครับผมมาดูกันเลยครับว่าเป็นชุดอย่างไงนะครับ เพราะว่าสั่งมาจาก Shopee นะครับผมสั่งมานะครับผมรู้ว่าเป็นไงนะครับผม หิวดีใจไหมลูกจะได้ใส่ผ้าลูกหิวดีใจไหมนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงโอ้ยพี่น้อง
อ้าว
หมาข่อยนี่บอกใส่แปลคอมันแล่นต่ำพี่น้องแล่นต่ำไม่ได้หมาข่อยนี่แล่นหมาข่อยใส่ยังไงดิบอกว่านางนี่มันแล่นต่ำโลดเอออ่านั่งลงก่อนเร็ว มานั่งลงก่อนนะอ่ะนั่งลงก่อนนะเดี๋ยวป้าจะแกะชุดให้มาป้าจะแกะชุดให้นะ นั่งลงก่อนนั่งรอ
ซื้อผู้หญิง ก็ซื้อผู้หญิง
เอาผู้ใดสร้างชุดนี้มา กูคือสร้างชุดซูเปอร์แมน
มันก็เป็นซื้ออันนี้
ฉันสร้างซูเปอร์แมนมันบอก
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
แวนเรียวผิดบอกเดี๋ยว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 ให้ใส่อยู่ใจเย็นให้ใส่อยู่ให้ใส่อยู่ใจเย็นใจเย็น
โอ้ขาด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 
ใจเย็นเย็นเออมา
มันมักมันสุดมันบอกมันกันมันกัด
ใจเย็นๆจะใส่ให้ยูสีใส่ให้ยูครับมาป้าป้าใส่ให้มาโอ้โหใครใครไม่ให้หนูใส่ใครไม่ให้หนูใส่มาป้าป้าใส่ให้มาป้าป้าใส่ให้เร็วๆ ป้าป้าใส่ให้เร็วๆอ่า
ไป หนูไปไป
แต่ให้เราเน้นปาก
โอ้ตายเลยมึงยูตาย
ป้าป้าใส่ชุดให้นะอ่ะใจเย็นๆไม่เอาไม่เอาใจเย็น
โอ้ เอาไป
รู้อยู่ว่าดีใจนะเอาใส่ขาให้ใส่ขาก่อน ใส่ขา
สามสองหนึ่ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆขาด
อ้าว ขาดขาดไม่ได้ใส่หรอกมือนี่
มันจะขาดมันจะขาดลูกอ่ะอ่า ตายแล้วใครตายแล้วท่านมันมา อ่ะ
เยอะเยอะ
มามึงจับเด้อจับมันไปมึงยันไปเออ ป๊าป๊าจะใส่ให้นะครับ
ไม่ใช่จังใด
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะลูกนะเอ๊ะโน
โมแมนโมแมน
โอ้โอ้โอ้นี่เสียนบอ
เออ
ไปไปเออ
มันจีว่าเขาหยอดเลยพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวเราทำให้
มันก็ตัวใหญ่ถึงนะ
ดูอย่าเล่นมากลูกเนี่ยเจ็บ อืม อุ้ยบอกไงบอกให้นอนลงกับนอนลงเลยพี่น้องมึงเนี่ย คือบอกไงแต่ว่า
แม่น บ่หุ่ม้
โอ ย
บ่หุ่มบ่หุ่ม บ่หุ่มบ่หุ่ม มันบ่หุ่มพยาบาลเบิ่งที่ล่ะ
หุ่มอยู่ เดี๋ยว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 
มันก็ตัวใหญ่เนี่ยพี่พี่พี่ติดพี่
ใส่ของไหนนี่ ถ้าได้ติดคือบ่
มันติดบ่ได้
มึงจะไปเด้อจะจับคอนไปอย่าให้มันนั่น มันจะมาเขาหยอด หนูแปรงฟันหรือเปล่าลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะแปรงให้นะพรุ่งนี้นะ ใส่พ่อละมั้ง
ได้หรอวะ
อืมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาขาด
พอดีหยอกหยอกก็สุดขาดขาด
ขาดลูกขาดขาดขาด
หยอกเดียว
ปล่อยมันไปเรียนด้วยล่ะ ไปเรียนรอก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะเอเอ
มันว่าละหายใจบ่ออกมันว่าละหายใจบ่
นอนสลาลับตาพ่อสีกลม พ่อบ่นอนบ่ให้กินกล้วย อ่ะเสร็จละ เสร็จแล้วจ้า
มันก็สิหยอกก็เออ
อ่ะลุกขึ้นเลย เอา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 ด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 า ดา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  ดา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  ดาดาดา มาบ้าพลังนะครับผมเอาอลัมบุงลำบุงดาวใดดาวใดดาวใดดาดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกันดาวดาวเรามาลำวงกันดาวดาว บ่มีหยังสิกระตีนส่งพี่น้อง
มันในใจ มันก็จะหยอกกันกับกัน
อีพอยักข่อยใช่ยังมาทำ ลำวงลำวงดาวใดมันกระเทยอะไรประมาณกูก็ได้ห้ามันนี่ สนับสนุนโดยหมากระเทย ไปแล้วจ้า
ไม่เอาบังหมดหิว
ลำวงลำวงดาวใดดาวใดดาวใดดาดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ย หนักมากเลย เดี๋ยวเอามันเข้าไปนี่ก่อน
เอา
เปิดดิ
เอาไป
เปิดดิ เอาไปเลยไปวิ่งสวยงามนะเลย นั่งลง ขยับออกมานั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน ใครออกมาจากห้องนั่งลงก่อนเร็วๆ เดี๋ยว นั่งลงนั่งลง นั่งลง กูต้องมาด้วยนะนั่นละ เร็วๆ โอ้ยการสุดขาไปเลยเอาเอา อีพ่อข่อยประมักชุดนี้ข่อยประมักชุดนี้ข่อยจะเอามาถิ่มเดี๋ยวนี้เลยว่าสั้น ป๊าป๊าผมไม่ชอบชุดนี้เลยทำไมชุดนี้มันเป็นยมยมยมยอย่างนี้ <laughs> โอ้ยสั่งกับสั่งผิดเนาะ บอกว่าไอ้สั่งอันซูเปอร์แมนมากจะเป็นเจ้าหญิงพินเซสแบบนี้ <laughs> เอาเอาเอาตายแบบนี้มึงเอาเอา มานี่มามาสวัสดีแฟนคลับก่อนเร็วๆแฟนคลับจะแฟนคลับบอกแฟนคลับเร็วๆมานี่มาจะออกให้มามานี่มาจะออกให้เร็วๆมานี่จะออกให้เดินมานี่เดินมานี่ เออเดินมา จะออกให้ นั่งลงเฉยๆจะออกให้เร็วๆจะปลดออกให้ จะปลดออกให้นั่งก่อนนั่งก่อนเออใจเย็นๆโอ้ย มาพี่ปอบฮะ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  ดูสิเนี่ย เปียกหมดแล้วนี่ชุดมันนี่ เอาบอกแฟนคลับดูเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ มันบ่อยู่ดอกเบิ้ง มากายตัวแล้วมามา มา มากาดเร็วๆมากาดอีก มา ตีมันเลยตีมันเลยใครพูดยากตีมันเลย ตีมันตรงนี้เลย ตีมันเลยใครไม่กลัววะ ฮะ ทำไมชอบกัดคนอื่น กัดไม่ได้ นั่งลง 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 เอาวะ <laughs> หืม มาเนี่ย เร็ว อืม ลุยมาลุยเร็วเอาไปขี้มาลูกมาเอาไปขี้มา มาเออ ว่าไงสิไหม ว่าไงหรอบันนี้ <laughs> โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหิวด้วยนะครับผมน้องหิวอาจจะดื้อนิดหน่อยวันนี้เพราะน้องหิวอ่ะเป็นแบบผีปอบเข้าเข้าสิงกบาลเก้าตัวนะครับผม เอา bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye ครับสวัสดีครับ bye bye ครับสวัสดีครับเอากัดตัวเองนี่แหละกัดตัวเองเลยลูกกัดตัวเองเลยครับนี่เจ็บไหม เจ็บไหมลูกอ่ะเจ็บไหมครับ กัดเลยอากัดเลยกัดแรงๆกัดขาตัวเองแรงๆลูกกัดแรงๆกัดเลยเอ้ยอันนี้กัดนี่อันนี้กัดนี่เอากัด อืมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า ชีวิตของฉันเป็นหมา เขาพาทำอะไรก็ทำ จับฉันทำแต่งตัวอะไรไม่รู้ เป็นกระเทยมันบอดีมองใดกระเทยก็มีหัวใจรับบ่ได้สั่นบอ เป็นลูกไผ่ทุเรียนบ่ได้บ่ นอนตักมาก่อนพี่น้อง นอนเนี่ยนอนเนี่ย ขอนอนหน่อยเด้อ เอ้า ฮึบ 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 นิ่ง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  ฮึบ
ตายตายตาย
โอ้แตกแตก
ฮึบ นิ่ง ฮึบ โอเค โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว